ไปมากนักหนา น้ำร้อนและก้อนเจ้ามันดาลาวไปเอามา จับแข่งและจับขาประกบหน้าประกบหลัง เอ็นใหญ่แม่เคลื่อนทั้ง500เอ็นน้อยแม่เคลื่อนทั้ง5,000พระมารดาข้าได้ยาทนวิบากทนกำลัง เจ็บปวดเพียงจีวังเอื้อไข่ขาวอาบตัวตน ใหญ่โม เข้าแปรพันข้าวนวดฟันกันสับสน เจ็บปวดเพียงวายชนเมื่อลูกตนจับคันพา พริกขิงและเพชรร้อนกินยากลอนและยาพา คนเจ้าปลากบนาลังมานา นังพิงไฟ ยามลูกจากกันแล้วชมลูกแก้วถนอมใจ หมดแมงไม่ให้ไต ทั้งเรือนไร ไม่ต้องผ่านอาบน้ำตกเสียงกล่าวมารดาลาวปอนนานกินนมชมวันวานผูกเปรพาจะให้นอนเมื่อลูกตื่นจะอื่นรำกินข้าวน้ำงดหน่วยงอนเจ็บไข้ให้อนาตนพระมารดอนให้ร้อนใจ เลี้ยงลูกว่าจะใหญ่กล้าความทุกข์แม่ข้า จะหาได้ ว่าดินสิ้นพบใหญ่ มาชูชังได้หรือนา คุณมารดาข้าไว้แล้วข้าขอเพลวกราบวันทา ไหว้คุณลาพระบิดาเลี้ยงลูกมาได้รอดตัวคุณทานทั้งสองไทยข้าโยไว้เหนือกล้าหัวข้าพเจ้าได้รอดตัวเพราะท่านเลี้ยงท่านรักษา เดชาสิ้นละคุณข้าปองคุณเรียนธรรมา คุณครูคุณบิดาแปลวิชาพ่อหุ้มจิต สิบนิ้วข้าไว้ลาวอารันเจ้าทั้งสิบทิศ เทวาตัวอัคคณิตมาปองปิดคุ้มโพยภัย พ้นบูรพาพระพุทธมุตอันเรื่องรุดฤทธิไกร เรวัตโต ผู้เป็นใหญ่อยู่อาคเน หนทิศา ทักษิณกันสโป พระเจ้าอยู่มิคราครา หรดีอรหันตาพระสุมังคโล อยู่บริบาลไฟหนปัจฉิมเม พุกสิก ผู้ทรงญาณ พายัพตั้งกองหาน สุเมธังตั้งกองขัน อุดรสักยราช มีอำนาจฤทธาขยัน อีสานปรหัน พระทีปังสรณังกร ปฐวีศรีสันเพชร องค์สมเด็จกุกุสันธร อากาศมุนีวรสรณังกร อัญชไทย เจ้ากูสิบทิศา เรื่องฤทธาคุ้มอันตราย เดชาข้ากราบไหว้ ยอขึ้นไหว้เหนือเกศี แต่งคุณพระบิดา คุณปานาทนนี กันโพยภัยอย่ามามี ศัตรูร้ายอย่ามาพาน เอาคุณเป็นเพดาน เป็นประธานล้อมตัวกู กันโพยภัยกันศัตรู หนีไปไกล กูได้รอยโยชน์ อุ้มชัยมหาชัย กันจังไรได้แสนโกฏิ หนีไกลไปรอยโยชน์ ทั้งผีภูตหมอทานทน เบิกเนตรเบิกบาดาล ทำสะพานพูนถนน ขุดบ่อหล่อพระทศพล หักพนมธรรม นำพี่เดิน ขุดสระชำระสาดหล่อพระลานและพระยืน เรือนรายไว้ไม่ยืน โบกช่องทางทางมัคคา พระครูให้กูสละนัง พระครูให้กูตัง ต่อเบญจา ต่อลงและก็ทา สอดยอดเมรุ เอ็ดไอ้ตรง เดชาครูอาจารย์เป็นประธานช่วยบำรุง ฤทธิ์แรงแข็งมั่นคง มาล้อมเกล้าเฝ้ารักษา สัพพะทุกข์สัพพะโศก สัพพะโรคอย่ามีมา ขอคุณปกเกล้าข้า เป็นกำแพงให้กล้าตึง จัญไรอย่าเข้ามาใกล้ อันความคายอย่าเข้ามาถึง เอาคุณเป็นที่พึ่ง เป็นกรอบแผ่นเจ็ดจันทรา โอมชัยมหาชัย สัพพะภัย สัพพะพุทธา ธัมมัง พระสังฆา สิทธิยา สวาโห